วันนี้ครัว BonNing จะแชร์เมนูเต้าหู้ dip ไม่ยากอย่างที่คิดลองดูนะคะ ขั้นตอนแรกใส่เกลือ พริกไทย Wine vinegar เมเปิลไซรัป แล้วตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่มัสตาร์ดเพิ่ม แล้วตีให้เข้ากัน และเอาเต้าหู้แบบนิ่มใส่เข้าไป แล้วบี้ๆให้เต้าหู้เละๆ ผสมให้ส่วนประกอบเข้ากัน ส่วนประกอบของเมนูนี้อยู่ใน description ด้านล่างนะคะ เมื่อเริ่มเข้ากันแล้วให้ใส่น้ำมันมะกอก extra virgin แล้วคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ใส่คาเยนเพื่อความหอมเผ็ดนิดหน่อย เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จพร้อมทาน จะเอามาทานคู่กับผักอบ ผักสดก็อร่อย ลองทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราสองคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ